กูนั่งเอาอาหารให้
มันกอดบ่าแม่ไว้นี่ดิ
ลูกสาวกลับมาแล้วเห็นไหม
มีคนไม่คุย
ตามหาตั้ง2 อาทิตย์
มองมองทุกวันเนี่ยแต่เสียงหมาเฮ้ย
ไอ้นี่มันให้ต้มไก่แม่มัน
สาวแต้มกลับมาแล้วไหนแต้มแต้ม ไหนลูก
ถูกเลขหนารถพี่แดง 747ใบหนึ่ง
มึงมายาวว่าไงนะวันหนึ่งอ่ะอ้าว คิดเหรอว่ากูจะไม่ จะเอาตั้งแต่วันไหนอ่ะ
ทุกวัน
โอ้โหกูจะเป็นเวลากันก่อนที่แต่ไอ้วันจะเลิกกันอีกนะ
ก็ให้ทั้งสองเนี่ยเนาะ
เอาตอนที่เพิ่งเลิกอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้นี่ หาไข่ต้มในตลาดก็ไม่มีนะซื้อมาต้มเองตัวว่า
ไปไหนมาลูก
ซื้อมาต้มเองเนาะ49ลูก
ไปไหนมาลูก นึกว่าเป็นศพไปแล้วโอ้
โอ้ย
ย
คิดว่าไม่เหลือแล้วเนาะ
อุ้ยกูทำตัวไม่ถูกอ่ะ
คอยจนว่าถอดใจไอพี่มันก็ว่า มันก็ไม่บอกว่าตายนะแม่แต่มันว่าอยู่บนในภูเขาแหละมันอยู่แถวภูเขาแล้วแหละเพราะว่าภาพมันมีมันอยู่ภูเขา
กูเลย
มันอยู่ในป่าในเขาแล้วแหละเราก็จะ